สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริงนะครับ สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมากันที่บางกอก International Motor Show ครับ ที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ ครั้งที่ สี่สิบหก ครับปีนี้นะครับ ไม่แวะไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ กับไฮไลท์ ที่บูธ Isuzu ครับและ
ครับ
นี่ผมยืนอยู่กับคุณจิรยุทธ์อดิเทพรางกูลนะฮะที่ปรึกษาบริษัทตรีเพชร Isuzu Sales ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีนะ
สบายดีครับ
ครับผมไฮไลท์เลยเห็นว่า โอ้โห วันนี้มาเต็มจริงๆสำหรับไม่ว่าจะเป็นรุ่น standard นะครับ ที่อยู่ในตลาดแล้วก็รวมถึงมีแต่งพิเศษด้วยครับคุณยุทธช่วยฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับ ทั้งหมดในงานที่บูธอีซูซุคือ สิบห้า คัน
อือฮึ
แปด คันคือรถที่เป็นสเปคมาตรฐาน และก็รถแต่งพิเศษจากโรงงานเจ็ด
ครับ
คันคือ Modify Cars นะครับ
ครับ
แล้วหนึ่งในไฮไลท์คือข้างหลังเรา
อือหือด้านหลังนี่แหละฮะ Dragon Max
Dragon Max นี่นะครับก็คือเป็นโปรเจกต์ Restore Mod ก็คือ Restoration กับ Modernization
อือหือ
คือการปรับสภาพรถให้เป็นรถใหม่แล้วก็พร้อมๆกับการนำเทคโนโลยีที่แบบดีที่สุดมาใส่ในรถยนต์
อืม อือฮึ
สิ่งแรกที่มาใส่แบบใหม่ๆ และจับๆคือเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force
อือหือ
เครื่องเจอกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด
อือฮึ
และที่สำคัญครับ เราเอารถปิกอัพ Isuzu ที่ใช้รหัสคำว่า TFR หรือมังกรทอง ปี หนึ่งเก้าแปดแปด
โอ้โห ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะฮะหนึ่งเก้าแปดแปด
ใช่ครับ คนยุคก่อนจะไม่รู้จักกับคำว่า torsion bar
ใช่
สปริงรถยนต์เนี่ยใช้ torsion bar เป็นเหล็กที่เป็นแกนตรงๆ บิดรับน้ำหนัก
อืม
วันนี้ใส่ปีกนกคอยสปริงเข้าไป
โอ้โหครับเต็มเต็มนะฮะ
นะครับ
แล้วภายในด้วยนะครับก็คือเขาเรียกว่าล้ำอ่ะก็คืออยู่ในยุคปัจจุบันแล้วก็อาจจะล้ำไปถึงอนาคตด้วยซ้ำไปสำหรับ
ครับ ใช่ครับ
Dragon Max คันนี้นะ
ถ้าเราถ้าเราหลับตานะครับ เอารถเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด มาเป็นรถปี สองพันยี่สิบห้า
อืม
หลับตาเสร็จปุ๊บข้ามเวลาจากอดีตมาถึงวันนี้ก็จะเห็นว่านี่คือหน้าตาเขาหลังเดิม แต่เพียงแต่ว่าทรงรถยนต์เนี่ยเราพยายามทำให้เหมือนเดิม
อืม
และก็เติมเทคโนโลยี เพราะฉะนั้น การสร้างรถคันนี้ก็คือฝากระโปรงแก้มนะครับ
อืม
กระจังกันชนหน้าทั้งหมดมาทั้งชุดแบบยกใหม่หมดเลย
อืม
ไฟใช้ แอล อี ดี รอบคัน
รอบคันคันแรกและคันเดียวในโลก
ใช่ครับ
นะครับ ไม่มีใครเหมือน
ครับ
อันนี้ มีนัยยะยังไงครับ เพื่อที่จะให้แฟนๆอีซูซุได้กลับมาเห็น
ครับ
รูปโฉม
พี่
เดิมๆแล้วก็นัยยะยังไงฮะ
พี่มะลองนึกสภาพอย่างนี้นะครับว่ารถยนต์ Isuzu เนี่ยอยู่ในประเทศไทยมากี่สิบปีแล้ว
โอ้
เริ่มต้นปีพศอะไรดี
โอ้โหหกสิบกว่าปีแล้วตอนเนี้ย
ขอใบ้ใช่ครับขอใบ้เลยนะครับว่า Isuzu คือรถสัญชาติญี่ปุ่นที่ขายให้กับลูกค้าคนไทย
อืม อืม
ขายเป็นคนแรกๆในประเทศไทยก็คือ หกสิบแปด ปีมาแล้วนะครับ
ถูกต้อง
เป็นการนำรถเข้ามาขายอะไรนั่นคือตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทย แล้วก็ TFR หนึ่งในผลผลิตวันนั้นก็คือเป็นรถที่เรียกว่าขายแบบฮอตสุดๆเป็นรถที่คนจดจำมากที่สุด
อืม อืม
หนังโฆษณามีมังกรทองก็เรียกชื่อว่ามังกรทอง
เรียกชื่อมังกรทอง
บางท่านก็เรียกทับศัพท์ตามชื่อรุ่นรถว่า TFR
อืม
นะครับ
อืม
ก็คือเป็นรถปิกอัพขับสองในสมัยนั้น
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นก็จะจำได้ว่าที่เสา A ก็คือมีกระจกหูช้าง
ปรับ
ปรับกระจกหูช้างเพื่อรับลมแล้วก็ให้เป็นอากาศเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ
รับลม ครับผม
วันนี้ก็อยากเรียนว่าผสมผสานเทคโนโลยีเข้าไป
อืม
ภายนอกมีเค้ารางเดิมอยู่นะครับแต่มีการเติมเทคโนโลยีเข้าไปเพราะฉะนั้นอีซูซุนำหน้าเรื่องอะไรบ้างใส่เข้าไป
ใส่บท
ส่วนที่สองคือว่าถ้าเราจะให้รถคันนี้ขับใช้ได้จริงก็ต้องมองในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์กล่องควบคุมเครื่องยนต์ก็คือเป็นกล่องพ่วงเพิ่มแรงม้า
อืม อืม
ก็เปลี่ยนไปเป็นสองร้อยยี่สิบแรงม้าให้สอดคล้องกับเครื่องยนต์
ยี่สิบแรงม้าได้
สองจุดสอง และ
ดี ดี ไอ Max โฟร์
ใช่ครับแล้วก็เกียร์ออโต้แปดสปีดก็เลยจูนแรงบิดไว้แค่ห้าร้อยห้าสิบ
อืม
อันนี้ก็ Isuzu Shop ก็ทำขึ้นมาให้
โอ้
แต่รถคันคือสร้างใหม่นะครับแล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยพอวาง สองจุดสอง เสร็จคือ balance ดีมาก
อืม
อุปกรณ์ที่เป็นไอเสีย
อืม
ดี พี ดี ติดครบหมด
อืม อืม
ในรถเนี่ยคือพูดง่ายๆก็คือหุ้ม Alcantara ใหม่หมด
โอ้
แล้วก็หาเบาะ Recaro ซึ่งตรงกับยุคปีคศเก้าสิบมาใส่ด้วย
อืม
พร้อมๆกับจออนาล็อกที่จะเป็นจอดิจิทัลทั้งหมด
อืม
จอกลางก็คือเอาไว้สำหรับพ่วงข้อมูลกับการที่ใช้กล่องพ่วงเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
boost turbo เท่าไหร่ pressure เท่าไหร่ของตัวเชื้อเพลิงนะครับก็แสดงค่าได้หมด
อืม
พร้อมๆกับเป็นรถที่ใช้ช่วงล่างจาก maker คนไทยคือ Profender
อืม
แล้วก็ใช้ดิสเบรกสี่ล้อ Brembo
โอ้โหเต็ม
ครบ
ครบจริงๆนะครับส่วน
ครบ
budget เนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ทะลุครับ
ทะลุ
ขนาดล้ออลลอยเนี่ยก็คือเป็นล้อ Bradley V ก็คือหายากเช่นกันแล้วก็ใช้ยางโยโกฮาม่าสองสองห้า
โอ้โหสุดยอด
ห้าสิบ ขอบสิบเจ็ด สี่เลนนะครับ
โอ้โห ครับผมนะฮะเต็มๆอยากเห็นตัวจริงใช่ไหมมาครับที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับถึงวันที่หกเมษายนนี้เท่านั้นนะนะครับก็ยังไงก็ตามวันนี้ขอบคุณคุณยุทธนะครับที่มาพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
หมุนวิ่งชิวไปอย่างที่ใจฝัน เร่งเครื่องความหวังแล้วมุ่งไปข้างหน้า อิซูซุขอเป็นพลังที่พา เธอไปถึงฝัน ล้อหมุนวิ่งชิวเข้าเกียร์แน่วแน่ไว้ สู้สู้คนไทยสู้ไปด้วยกัน อิซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทางเคียงข้างความฝันคนไทย จะเป็นเพื่อนร่วมฝัน เคียงข้างคนไทย อีซูซุขอเป็นเพื่อนทุกเส้นทาง เคียงข้างความฝันคนไทย